สวัสดีค่ะ ชื่อนดาค่ะ นางสาวนดาบินร่อหีม ปัจจุบันเป็นประธานสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทยค่ะ ได้รับรางวัลเยาวชนดีเด่นสาขาพัฒนาสังคมค่ะ สำหรับกิจกรรมแล้วก็โครงการที่ทำนะคะ ซึ่งนดาเองก็เป็นคนขับเคลื่อนงานทั้งในระดับชุมชน ตำบล อำเภอ จังหวัด รวมไปถึงการขับเคลื่อนงานในระดับประเทศที่เป็นการขับเคลื่อนงานในเชิงนโยบายค่ะสำหรับในบทบาทของการเป็นสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทยเองนะคะ ที่ผ่านมาก็ได้มีการดำเนินโครงการเวทีสมัชชาเด็กและเยาวชนแห่งชาติค่ะ ซึ่งได้รวบรวมนะคะ ข้อมูลข้อเสนอจากเด็กและเยาวชนนะคะ จากทั่วประเทศจำนวน สามหมื่นสามพัน กว่าชุดค่ะ และหลังจากนั้นนำมาซึ่งการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ แล้วก็ดึงเครือข่ายจากเด็กและเยาวชนทั่วประเทศนะคะมาจัดทำข้อเสนอเชิงนโยบายค่ะ ซึ่งปีที่ผ่านมาก็มีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเด็กและเยาวชนทั้งหมด หก ด้านค่ะ จะเป็นในเรื่องของประเด็นด้านการศึกษา สิ่งแวดล้อม การมีส่วนร่วมของเด็กและเยาวชน ความรุนแรงต่อเด็กและเยาวชน รวมไปถึงประเด็นเรื่องของเศรษฐกิจและการมีงานทำค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นดาเองก็ได้นำข้อเสนอจากเด็กและเยาวชนนะคะ มาดำเนินเป็นโครงการในการขับเคลื่อนในพื้นที่ ยกตัวอย่างเช่น โครงการหมู่เฮาละอ่อนเหนือใส่ใจสิ่งแวดล้อมค่ะ ซึ่งโครงการนี้มีตัวแทนจากสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทยจับมือกับเด็กและเยาวชนในภาคเหนือนะคะ มาร่วมกันจัดทำจิตอาสาการลงไปศึกษาในศูนย์หรือว่าในอุทยานต่างๆนะคะ รวมไปถึงการจัดทำฝายนะคะ แล้วก็ตลอดจนสถานการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นค่ะ ก็คือสถานการณ์น้ำท่วมที่ภาคเหนือค่ะ ตัวเด็กและเยาวชนภาคเหนือเองก็ร่วมมือกันนะคะ ในการลงไปช่วยจิตอาสาในตรงนี้ค่ะ และนอกเหนือจากนี้ค่ะ ในประเด็นเรื่องของการมีส่วนร่วมของเด็กและเยาวชนค่ะ นดาได้เปิดพื้นที่เปิดโอกาสให้กับเด็กและเยาวชนทั่วประเทศได้มามีส่วนร่วมในการร่วมโครงการกับสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทย เช่นโครงการเยาวชนไทยหัวใจใสสะอาดในการร่วมกันต่อต้านการทุจริตในการพัฒนาแกนนำของเด็กและเยาวชนไทยให้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการทุจริตในพื้นที่ และนอกเหนือจากนี้ก็มีทั้งในเรื่องของการป้องกันการตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยรุ่น หรือในเรื่องของด้านการศึกษาที่ร่วมกันผลักดันข้อเสนอเชิงนโยบาย แล้วก็ร่วมกันเสนอที่เกี่ยวกับการปรับปรุงพรบการศึกษาเพื่อให้ตอบโจทย์กับเด็กและเยาวชนไทยในปัจจุบันค่ะ สำหรับรางวัลนี้เป็นรางวัลอันทรงเกียรติที่สำคัญและที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของนดา และนดามองว่ารางวัลนี้ค่ะไม่ได้ได้มาแค่ตัวของนดาคนเดียว แต่นดามองว่ารางวัลนี้คือรางวัลที่เป็นตัวแทนของเยาวชนไทยทุกคนนดาเองเป็นเพียงแค่ตัวแทนของเด็กและเยาวชนที่ทำหน้าที่เป็นประธานสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทย แต่ท้ายที่สุดอะค่ะเด็กและเยาวชนทุกคนเพื่อนๆทีมสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทย คือบุคคลสำคัญที่ร่วมกันสร้างร่วมกันดำเนินกิจกรรมเพื่อพัฒนาสังคม และนดาคิดว่ารางวัลด้านการพัฒนาสังคมนี้จะเป็นรางวัลนอกเหนือจากการที่นดาได้รับแล้วจะเป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจของเพื่อนๆสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทยและน้องๆเด็กและเยาวชนทั่วประเทศค่ะ วันนี้ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าคุณจะเป็นสภาเด็กและเยาวชน หรือว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่อยู่ในทุกพื้นที่ วันนี้ทุกคนสามารถเริ่มต้นการทำความดีได้ เริ่มต้นจากตัวเอง เริ่มต้นจากการใส่ใจในสิ่งที่ดีๆ แล้วก็ไม่ทำให้ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อน นอกเหนือจากนี้ถ้าทุกคนมีความพร้อมมีเวลา มีศักยภาพที่พร้อมในการที่จะช่วยเหลือคนอื่น ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาร่วมกันพัฒนาสังคมมาร่วมกันทำสิ่งดีๆ เพื่อสังคมนี้ไปด้วยกันค่ะ